มาเร็วมาเร็วเชียร์เพื่อนเร็วค่ะเชียร์เร็ว น้องมิ้วมาเลยลูกมา อ่าแล้วก็เลี้ยวคุณครูไปหาเพื่อนเลี้ยวไปเลี้ยวไปให้เพื่อน ไปน้องมิ้วควบไปควบไปให้ข้าวหอมน้ำหวานไปให้น้องแต้ม อ้าวข้าวหอมควบต่อมาค่ะอ่าน้องมิ้วไปต่อหลัง น้องมิ้วไปต่อหลัง น้องแต้มควบมาลูก ข้าวหอมมาเลย <laughs> เอาเลี้ยวหัวเลี้ยวหัวไป น้องแต้มไปให้น้ำหวานน้ำหวานไปต่อหลัง น้ำหวานต่อหลังสุด อ่าน้องเดย์ควบมาเลยครับ เอาเอาป้าจันมาเร็ว เร็วเร็วควบมาเร็ว เร็ว ป้าจันควบใหม่ลูกอ่าเข้าไปโอเค เอาเลี้ยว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 ไปให้เพื่อนข้าวหอมต่อหลังไปต่อหลังข้าวหอมไปต่อหลัง โอเค เอาปลากินมา เอาอันดามาเร็วอันดาปลากินมาเร็ว เอามาเร็วเร็วเอามาเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวน้องเดต่อหลังครับ น้องเดต่อหลัง อ่าคู่คู่สุดท้ายแล้วคนนั้นชนะรีวายมาเร็วรีวาย รีวายมาเร็ว รีวายมาเร็ว เร็ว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 รีรีวาย รีวายมาเร็ว อันดาอันดาควบมาเร็ว รีวายควบมา อ่ะเย่แล้วทีมไหนชนะเย่ ทีมน้องเดย์ชนะทีมใครชนะคะ เอ้ย